นะครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับมันจะแบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับ1เลยเนี่ยเรียกว่าเครื่องสาย เนี่ย string instrument 2เนี่ยเครื่องลมไม้หรือว่าเรียกว่า woodwind นะครับ หรือ3เครื่องลมทองเหลือง เรียกอย่างคือเครื่องบราสนะครับ4เครื่องประกอบจังหวะหรือที่เรียกกันว่า percussion นะครับ5สุดท้ายเลยครับเครื่องลิ่มนิ้วเป็นประเภทคล้ายๆคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันเลยนะครับว่า5ประเภทนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องสายนะครับเครื่องสายเนี่ย string instrument เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเนี่ยยังสามารถแบ่งออก เป็นอีก2ประเภท ตามลักษณะของการนำไปใช้นะครับ ประเภทแรกเนี่ยเครื่องสายที่ใช้คันสี คันสีเนี่ยคือมือเนี่ยจะต้องจับ คันสีนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าโบนะครับได้แก่ ไวโอลินนะครับอันแรกเลย วิโอลาเชลโลหรือดับเบิลเบส นะครับ ต่อไปนะครับประเภทเครื่องสายประเภทที่2เนี่ย ที่ใช้สำหรับดีดเนี่ยก็ได้แก่เครื่องดนตรีทำให้เกิดเสียงโดยใช้นิ้วดีด สายหรือใช้แผ่นพลาสติกบางๆที่เรียกว่า pick ดีดแทนนิ้วก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกีตาร์ ไฟฟ้าเนาะแล้วก็เบสแล้วก็ฮาร์ปนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบกันเลยนะครับ คราวนี้เป็นประเภทเครื่องสาย ที่ใช้คันสีนะครับนะสังเกตดูอันเนี้ย ไวโอลิน เห็นไหมครับ วิโอลา ไวโอลินเนี่ยจะตัวเล็กกว่า วิโอลาเนี่ย จะตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงจะต้องใช้คันสีนะครับแบบประเภทแบบนี้เห็นผู้ชายนะครับเสื้อดำเนี่ยใช้คันสีมือขวาแบบนี้ เรียกว่าโบนะครับหรือว่าคันสีอันนี้เครื่องประเภทนี้เรียกว่าเชลโล ทั้ง3เครื่องนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทคลาสสิก classical หมดเลยนะครับต่อไปอันที่3เนี่ยอันใหญ่มากดับเบิลเบสนะครับดับเบิลเบสนี่ใหญ่มากเลยนะครับจะให้โทนเสียงเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าเป็นดับเบิลเบส ในทางคลาสสิกเนี่ยเขาจะใช้ ตัวเนี่ย โบเนี่ยครับคันสี เล่นด้วยนะครับ ในดนตรีคลาสสิกเนี่ยเราสังเกตว่าเราจะเจอประเภทนี้เยอะมากนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นเครื่องสายเหมือนกัน แต่เครื่องสายประเภทนี้เรียกว่าประเภทดีดนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เรียกว่ากีตาร์เบสหรือว่าเบสไฟฟ้านะครับเนี่ยสังเกตตามวงล็อกวง ป๊อปต่างๆที่เราเจอในทีวีใน YouTube เนี่ย อันนี้ต้องใช้นิ้วดีดนะครับ เรียกว่ากีตาร์เบส ส่วนอันเนี้ยฮาร์ป เครื่องดนตรีฮาร์ปตัวนี้เครื่องดนตรีหายากนะครับ แล้วก็มีคนเล่นน้อยมากในประเทศไทยนะครับ เรียนก็เรียนยากแล้วเครื่องดนตรีก็ราคาแพงนะครับ หลักล้าน ตัวนี้ฮาร์ปใช้นิ้วดีดเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ ตัวเนี้ยตัวฮาร์ปน่าสนใจนะครับ ต่อไปถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะขออภัยนะครับ ตัวอักษรจะตกหล่นไปนิดนึงนะครับ อันนี้เรียกว่ากีตาร์ไฟฟ้า อันเนี้ย ส่วนใหญ่ใช้ pick เล่น นะครับ จะใช้ pick เล่น เป็น pick พลาสติกเล็กๆแทนนิ้วนะครับ เพราะว่ากีตาร์เนี่ยสายเขาค่อนข้างที่จะเล็ก เรามาดูนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลเนี่ย ประเภทที่2เนี่ยต่อไปเรียกว่าเครื่องลมไม้หรือ woodwind นี่เอง คราวนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับ เครื่องลมไม้เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าทำด้วยไม้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเครื่องดนตรีบางชนิดเนี่ยเปลี่ยนไปทำด้วยโลหะแต่ก็ยังจัดอยู่ในประเภทของเครื่องลมไม้นะครับ แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ1นะครับ เครื่องดนตรีประเภทขลุ่ยไม่มีลิ้นนะครับ ขลุ่ยไม่มีลิ้นได้แก่ขลุ่ย recorder recorder ฟลุต หรือพิโคโล นะครับ ต่อไป ประเภทที่2เนี่ยเครื่องดนตรีประเภทปี่ ปี่ก็คือมีลิ้นนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าปี่ จะมีลิ้นได้แก่โอโบ English horn บาสซูน คลาริเนต หรือแซกโซโฟนนะครับ เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบกันนะครับ เครื่องดนตรีประเภทขลุ่ย recorder เนี่ย เรียกว่าขลุ่ยฝรั่ง แปลภาษาไทยก็คือมาจากฝรั่งมาจากฝั่งตะวันตกเนาะ ต่อไปพิคโคโลหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่พูดมาเมื่อข้างต้นนะครับ พิคโคโล ต่อไป ฟลุต ฟลุต พวกนี้เป็นเครื่อง woodwind นะครับที่ไม่มีลิ้นนะครับ ที่ไม่ได้เรียกถ้ามีลิ้นในภาษาไทยจะเรียกว่าปี่นะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่มีลิ้น หรือเรียกว่าปี่เนี่ยอันนี้ภาพจะไม่ค่อยชัดเจนเนาะอันนี้โอโบนะครับ อันนี้คลาริเนต บาสซูนนะครับ บาสซูนส่วนไอ้ที่เขียนว่าเบสนำหน้าเนี่ยเบสโอโบเบสคลาริเนตหรือ คอนทราเบสคลาริเนตคำว่าเบสเนี่ยจะให้ย่านเสียงที่ต่ำนะครับจำไว้ว่าถ้าเราเจอคำว่าเบส เบสกีตาร์ดับเบิลเบส อันเนี้ยจะให้ย่านเสียงโทนเสียงที่ต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าในข้อสอบมี หรือในแบบฝึกหัดมีเครื่องดนตรีชนิดใดที่ให้โทนเสียงที่ต่ำถ้าเราเจอคำว่าเบสปุ๊บเนี่ย ก็กาข้อนั้นได้เลยนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับจำไว้ว่าเบสเนี่ยคือโทนเสียงเขาจะต่ำนะครับ ต่อไป เครื่องดนตรีประเภทปี่ นะครับที่มีลิ้นนะครับเป็นแซกโซโฟนนะครับ นะแซกโซโฟน มีเสียงอัลโต้แซกโซโฟนเทเนอร์ บาริโทนหรือโซปราโนอันนี้จะใช้ลิ้นนะครับก็ใช้ลิ้นเหมือนกัน นะครับประเภทปี่นะครับมีลิ้นเข้ามานะครับเวลาจะเป่าเนี่ยก็ต้องใช้ลิ้นเสียบเข้าไปเนี่ยตรงนี้เรียกว่า mouth เนี่ย จะต้องมีลิ้นแผ่นบางๆเสียบเข้าไปเวลาเป่าไปไม่ดีลมแรงหรือว่าใส่ลิ้นไม่ดีก็ทำให้ลิ้นแตกก็ต้องเปลี่ยนลิ้นใหม่นะครับ เครื่องดนตรีประเภท พวก ในทางภาษาไทยที่เรียกว่าปี่เนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องใช้ลิ้นนะครับ ต่อไปนะครับประเภทที่3ของเครื่องดนตรีสากลเนี่ยจะเป็นเครื่องลมทองเหลืองหรือเรียกว่าเครื่องบราสอันเนี้ยเครื่องเนี้ยถ้าในโรงเรียนใหญ่ๆจะพบเจอ กัน ได้เยอะนะครับเป็นเครื่องของวงโยนะครับวงดุริยางค์ที่ใช้เครื่องบราสเป็นเครื่องทองเหลืองหรือบางทีจะเป็นเครื่องสีเงินนะครับ หรือเครื่องดนตรีอันนี้ที่เราเรียกว่าแตรนั่นเองนะครับก็คือ ทำให้วงดุริยางค์เนี่ยเขามีความสง่างามนะครับทำมาจากทองเหลืองนะครับมาทำมาจากบางทีก็ทำมาจากสแตนเลสหรือเหล็กที่เป็นสีเงินนะครับได้แก่ทรัมเป็ต French horn นะครับทรอมโบนยูโฟเนียมทูบาซูซาโฟนเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบกันว่าเครื่องดนตรีเหล่านี้มันเป็นยังไงนะครับ มาดูเครื่องลมทองเหลืองเนี่ย French horn เนี่ยอันนี้ French horn นะครับ เนี่ยในอันนี้ mouth เนี่ยเป่าทางนี้นะครับเนี่ย คิดดูว่าลมเนี่ยมันไล่มาขดมาขดมาขดมาเรื่อยๆกว่าจะออกมาทางเนี้ยคิดดูว่าต้องใช้ลมขนาดไหนแล้วกว่าเราจะเป่าให้เสียงตรงเนี่ยมีความยากขนาดไหนนะครับต่อมาทรัมเป็ตนะครับจะมีลูกสูบ คอย control โน้ตนะครับเนี่ยเรียกว่าลูกสูบนะ อันนี้คือ mouth นะครับลมจะเป่าผ่านทางนี้ครับเนี่ย ดูตามเมาส์นะครับเนี่ย จนมาทำให้เกิดเสียงปากแตรตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าแตรเนี่ยมันก็คือ ปลายปากมันเนี่ยมันจะคล้ายๆแตรรถยนต์นะครับก็คือในคนไทยก็จะมาเรียกมาแปลงมาเรียกว่าแตรนะถ้าในทางตะวันตกทางยุโรปเนี่ยเขาก็เรียกชื่อของเขาไปเลยคือทรัมเป็ต นะครับอาจแบบ French horn อย่างเงี้ยยูโฟเนียมทูบาก็เรียกกันไปนะครับต่อไปคราวนี้มาดูยูโฟเนียมจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง เวลาเป่าก็เป่าตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะทองเหลืองโค้งเครื่องลมทองเหลือง นะโค้งไปโค้งมานะครับตัวต่อมาเรียกว่าทรอมโบนนะครับ target trombone เป่าอยู่ตรงนี้นะครับ เมาส์อยู่ตรงนี้ ตำแหน่งเป่าอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องคอมโบเนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านคือจะเป็นคันชักเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ จะใช้คันชักเนี่ยในการบังคับโน้ตนะครับ บางทีมันมีโน้ต ถ้าเราบังคับไม่ตรงเนี่ยอาจจะทำให้โน้ตเนี่ยเพี้ยนต่ำหรือว่าเพี้ยนไปทางสูง นะครับก็เป็นได้นะครับ ต่อมาทูบานะครับ อันนี้เครื่องใหญ่มหาศาลทูบาเนี่ย เป็นย่านเบสนะครับ ให้เสียงโทนต่ำนะครับย่านเบสซูซาโฟนก็เช่นกันนะครับซูซาโฟน นะครับ เครื่องลมทองเหลืองก็จะมีขดไปขดมานะครับ อันนี้เขาไม่ได้ขดเพื่อให้มันสวยงามนะครับ มันมีที่มาที่ไปของมันนะครับ เวลาที่เขา ออกแบบดีไซน์ออกมาเนี่ย มีผลต่อเสียง นะครับ ต่อไปเครื่อง ประกอบจังหวะนะครับ ประเภทที่ 4 หรือเรียกว่า percussion นะครับ เครื่องดนตรีกลุ่มนี้จะให้เสียงด้วยการที่ทำให้แผ่นหนังเนี่ยขึงตึงหรือโลหะที่เกิดการ สั่นสะเทือน ด้วยการเคาะการตีการเขย่ากระทบกันนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะ อย่างแรกเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงที่แน่นอน เครื่องดนตรีเนี่ยกลุ่มนี้มีระดับเสียงสูงเสียงต่ำเหมือนกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นๆนะครับ เกิดเสียงด้วยการตี กระทบ ส่วนใหญ่เนี่ยตีกระทบเนี่ยเป็นทำนองเพลงได้ ดังนั้นไอ้เครื่องดนตรีที่มันมีระดับเสียงแน่นอน มันก็จะมีโน้ตที่ตายตัวโดเรมีฟาซอลลาทีโดมีอาจติด sharp ติด flat natural นะครับ ยกตัวอย่างอันเนี้ย ทิมปานีหรือมาริมบ้าเนี่ย อันเนี้ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงที่ไม่แน่นอนเนี่ย เครื่องดนตรีกลุ่มนี้เขา หน้าที่สำคัญคือใช้เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ เกิดจากเสียงโดยการตี การสั่น เขย่า เคาะ หรือขูดนั่นเองนะครับ เรามาดูรูปภาพประกอบกันนะครับ เครื่องประกอบจังหวะที่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันแรกเลย อันนี้นะครับไซโลโฟน สังเกตของเขาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆลิ่มนะตรงนี้มันจะเป็นโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เหมือนกัน ระฆังลาวนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Orchestra Charm อันนี้นะครับ ก็มีระดับเสียง เวลาเอามาเคาะเนี่ยมันจะมีโดเรมีฟาซอลลาที นะครับ ต่อไปมาริมบ้านะครับ อันนี้เรียกว่ามาริมบ้า ก็จะคล้ายๆไซโลโฟน แต่มาริมบ้าจะมีโทนเสียงที่กว้าง มี range เสียงที่กว้างนะครับ ต่อมา ทิมปานีนะครับ ทิมปานีตัวนี้ก็มีระดับเสียงที่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าเอ้ยตีกลองเนี่ยหรือ percussion เนี่ยมันไม่ต้องใช้ระดับเสียงโดเรมี จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันมีนะครับ มันมีนะครับ เอามาช่วยซับ sound ให้กับวง ต่อไปนะครับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะที่มีระดับเสียงที่ไม่แน่นอน จริงๆแล้ว มีระดับเสียงที่ไม่แน่นอน คือมันแทบจะหาระดับเสียงไม่ได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นกลองใหญ่ bass drum ถ้า bass drum เราเจอคำว่าเบสแสดงว่าเสียงมันต่ำนะครับ bass drum กลองใหญ่เนี่ยก็คือเสียงเขาจะค่อนข้างต่ำและก็ค่อนข้างใหญ่ มีระดับเสียงที่ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ต่อมา snare นะครับ snare หรือกลองแต๊กกลองแต๊กเนี่ย มาจากคนไทยนะครับ ที่เรียกมาตั้งแต่สมัยไหนก็ ยังหาข้อมูลไม่ได้แต่ว่าเรียกมานานมากนะครับ ก็เลยสืบทอดต่อกันมาเลยเรียกว่ากลองแต๊กนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ เฉพาะประเทศไทยแต่ว่าทั่วโลกก็จะเรียกคำว่า snare นะครับ ต่อมา ฉาบนะครับ หรือว่า cymbal นะครับ ฉาบ หาระดับเสียงที่แน่นอนไม่ได้นะครับ ต่อไป triangle triangle ภาษาไทยเรียกว่ากิ่งมาจากไหนจริงๆคือสามเหลี่ยมนะครับ ต่อมานะครับ congo bongo เห็นไหมครับ congo หาระดับเสียงที่ไม่แน่นอนต่อไป cabasa cabasa อันนี้น่าจะใช้เขย่านะครับ ต่อไป cowbell cowbell เนี่ยที่ดังต๊อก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 เนี่ยนั่นเนี่ย ในเพลงสามช่าเนี่ยจะชอบเอามาใช้นะครับ cowbell ต่อมา tambourine กองเชียร์กีฬาสีเนี่ย tambourine tambourine กับ bongo เนี่ยใช้ได้เลยกีฬาสีนะครับ หรืออย่างนี้เรียกว่า conga จะยาวกว่านี้นิดนึงแบบที่โรงเรียนเรามีนะครับ เรียกว่า conga นี่ไง conga เนี่ยเจอละเห็นไหมหาระดับเสียงที่ไม่แน่นอนนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า drum set หรือว่ากลองชุดนะครับ กลองชุดก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหลายๆคนก็คงเคยเห็นนั่นแหละ conga กับกลองชุดเนาะ ต่อไป ประเภทที่5ละ เครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดนะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้จะมีแถวลิ่มนิ้วเป็นอันยาวๆนะครับเรียงกันเป็นแผงเลย เป็นแผงเป็นคีย์เนี่ยเมื่อผู้เล่นเนี่ยเขาใช้นิ้วกดลิ่มเหล่านี้ก็ทำให้เกิดเสียงขึ้นเลยนะครับให้เกิดเสียงขึ้นนะครับ คราวนี้เครื่องดนตรีที่ประเภทลิ่มนิ้วเนี่ยมีอะไรบ้างก็ได้แก่ 1 ออร์แกน นะครับ 2 เปียโน 3 ฮาร์ปซิคอร์ด 4 อิเล็กโทน เป็นต้นนะครับ เครื่องลิ่มนิ้วดูฮาร์ปซิคอร์ดนะครับ อันแรก เป็นไง ก็คล้ายๆกับเปียโนเนาะแต่ว่าจะไม่เหมือนกันนะครับของการเกิดเสียงต่อมาออร์แกน ออร์แกนเครื่องดนตรีโบราณนะครับสมัยนี้หาดูได้ยาก ต่อมา คาวิคอร์ด คาวิคอร์ด แอคคอร์เดียน แอคคอร์เดียน ต่อมาอิเล็กโทน อิเล็กโทน นะครับ ประเภทเนี่ยของเครื่องลิ่มนิ้วเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย มีเครื่องประเภทหนึ่งเรียกว่าเมโลเดียนเนี่ยมันเป็น เครื่องประเภทไหนหนึ่งมันก็ต้องใช้ปากเป่าใช่ไหมสองเนี่ย มันก็ต้องใช้เครื่องลิ่มนิ้ว นะ ดังนั้นเนี่ยเครื่อง เมโลเดียนนะถ้ามันจัดอยู่ในเครื่องเป่าก็สามารถจัดได้นะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ลมเนี่ย เป่าผ่านเครื่องนะครับแล้วก็โดยใช้นิ้วกดทำให้เกิดเสียงแต่ในทางกลับกันคือ เวลาที่เราใช้นิ้วกดที่เมโลเดียนเนี่ยมันก็จะลักษณะคล้ายๆอคอร์เดียนมันก็สามารถจัดอยู่ในประเภทเครื่องลิ่มนิ้วได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ต้องงงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงแบบทดสอบ นะลองทำดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับข้อใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเดียวกัน ดูซิกอไก่ อันนี้เครื่องอะไรอ่ะเครื่องบราสเครื่องลมทองเหลือง กับเครื่องอันนี้อะไร เครื่องอะไรครับ วูดวินประเภทเดียวกันไหม จัดเป็นประเภทอะไรครับ เครื่องบาส ต่อมา ขอไข่ อันนี้อะไร คีย์บอร์ดหรือเปล่ากับมาริมบ้า กับไซโลโฟนอันนี้เรียกว่าไซโลโฟน อันนี้เป็นเครื่องกระทบใช่ป่ะ percussion กับเครื่องลิ่มนิ้ว น่าจะคนละประเภทนะต่อไปคอควาย คอควายดูนะดูคอควายนะ ฉาบ กับอันนี้คืออะไรทิมนีอยู่ในหมวดเดียวกันไหม percussion หรือเปล่าแต่ ตัวทิมนีมันให้ระดับเสียงที่แน่นอนกับฉาบให้ระดับเสียงที่ไม่แน่นอน ต่อมา งองู อันนี้เครื่องอะไร ให้โทนเสียงที่ต่ำใช่ไหมเป็นเครื่องเป่าใช่ไหมเครื่องบาส ทองเหลืองกับต่อมา อันนี้คืออะไร triangle เหมือนเครื่องตีนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังก่อนเครื่องเนี่ยมันมีทั้งหมด5ประเภทนะของดนตรีสากล ดีดสีตีเป่า ลิ่มนิ้วจำง่ายๆเลยดีดสีตีเป่าดังนั้นไอ้กอไก่เนี่ยระหว่าง French horn กับตัวเนี้ย กับอะไรคลาริเนตหรือโอโบเนี่ย ถึงมันจะเป็นเครื่องบาสทองเหลืองกับเครื่อง woodwind อ่ะ มันก็ใช้ลมเป่าเหมือนกันดังนั้นเนี่ย เครื่องนี้ประเภทเดียวกันไหม ประเภทเดียวกันไหมครับ กับคอควายเนี่ย นี่ก็ใช้ตีนี่ก็ใช้ตีอันนี้ประเภทเดียวกันไหม เดี๋ยวลองตอบกันเข้ามาดูครับเดี๋ยวจะมีเฉลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเฉลยให้นะครับให้นักเรียนเนี่ยลองดูก่อนนะครับถ้าไม่ทันเนี่ยยังไงก็ลองย้อนข้อมูลขึ้นไป กลับไปเหมือนเดิมนะครับที่สอนมาในสไลด์นะครับแล้วเดี๋ยวส่วน การบ้านเนี่ยเวลาส่ง follow กลับมาเนี่ยเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยวาดภาพเครื่องดนตรี ที่ชื่นชอบแล้วกันในของเครื่องดนตรีสากลดีดสีตีเป่าหรือลิ่มนิ้วเนี่ยแล้วก็เขียนมาด้วยว่าชื่อเครื่องดนตรีอะไรหรือว่าแล้วก็เป็นประเภทอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองส่งงานง่ายๆกลับมาวาดภาพพร้อมระบายสีนะครับ เนาะเอาง่ายๆแล้วกันนะครับเนาะงั้นเดี๋ยว วันนี้เราก็เรียนกันไปแล้วนะครับกับ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอย่าลืมส่งนะครับแบบทดสอบ การงานการบ้านนะครับส่งกลับมาให้ครู นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ